กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุคู่สุคน มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวจันอยู่ที่เลินของน้องธงพี่น้องเอ้ย ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องธงกับลุงเพิ่นกำลังกุ๊กกุ๊กกัวอยู่พี่น้องเอ้ย ดีเท่าว่ามื้อนี้มันบ่ค่อยแดดปานใดพี่น้องเนาะ สีลมๆ ห้วยๆ สีหนาวๆ ได้มื้อนี้ได้ <laughs> หัวลมออกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ อ่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่าวจันมาก็บ่ได้มานะ มือเปล่าเนาะ มาซื้อเป็นคุปูนให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอได้หิ้วใส่เทละหัวเราเนาะ กับสวดพี่น้องเอ้ย กับน้ำให้เรากินเนาะมื้อนี้เนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย บ่หลายยายห่างเนาะ มาฮอดที่ฮอดทางแล้ว แล้วก็เข้าไปทักทายสบายดีลาวสะก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะ กินข้าวกินน้ำได้บ่ ไป พ่อแม่พี่น้อง อ้าว โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าดโธ่ เราขุดเราก็นิ่งเพียกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ เอาได้เห็นจักคุมจักคุมเลยเด้นี่เนาะ <laughs> พากันขุ่นเขี้ยวลุกกุ๊กกัวอยู่สองพ่อลุงกับหลานพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ สบายดี สบายดีน้องธง สบายดี สบายดีลุง
สบายดี สบายดี
โอ้โห กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
กินแล้ว กินแล้ว
โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย เป็นจังใด เป็นจังใด ขุดอ่อนอยู่เนาะ
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอ้า เดี๋ยวอัน ว่าจันติดไม้แหน่หน่อยหนึ่ง เฮ็ดขุดหน้าเท่าใดเท่าใดเนาะนี่เนาะ
40 คูณ 40
40 คูณ 40 เลย เลิกเท่าใดลุง
40 คือกัน
เลิกก็ 40
40 มันตื้น โธ่ มันสิบ่แน่นนะ
โอ้
มันต้อง 40
ต้องเอาลงเลิกเนาะ แล้วก็ต้องเพื่อเทปูนเทหยังใส่อีกเนาะ ให้มันจังแน่นคักพี่น้องเอ้ย
ตื้นบ่แน่นเลย
<laughs> อันเสานี่เท่าใดนะ เสาความสูง
2 เมตร
2 เมตร มันก็เหลืออยู่เมตร 60 เนาะ
แม่น
โตพี่น้องเอ้ย
เอาเทขึ้นมา 5 เซนเด้
โดยอันเหตุการณ์พื้นมันนำเนาะ แม่น กันอันว่าความหนักนำ <laughs> เป็นนี่ได้น้องธง เอากินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
ก็กินปองปลา
ปองปลา โอ้โต ทรงสิมีเหื่อมีแฮงอยู่ดอกเนาะ ปองปลา ว่าซั่น <laughs> มื้อนี้ เอ้า อ้ายมีแนวมาฝากอยู่พี่น้องเอ้ย ใช่ว่ามาสามคน เปลี่ยนสอง
ก็ผู้หนึ่งเพิ่นบ่มา
ผู้หนึ่งเพิ่นบ่มาซ้ำ
โดย
อ้าว เฮ็ดสองคนบัดนี้
โดย มีแต่ขุดขุมบางเทื่อ มื้ออื่นบางเทื่อ
เพื่อ
มีผู้มานำ
เทื่อมื้ออื่นเพื่อมีผู้มาซอยอีกเนาะ
โดย
มื้อนี้อ้ายซื้ออันสปอนเซอร์มาฝาก <laughs> มีน้ำมีในเอามากินอยู่บ่นี่ เอามาอยู่เนาะ
ก็ถือมาอยู่
โอ้โดยท่านว่า กับอ้ายซื้ออันเสียมจกมาให้
โดย
ย่านว่าบ่มีอันจกส่วนอันว่าก่อยปูนเนาะ
โดย
แต่ว่าต้องหาอันว่าก้านมันเองเด้อ
โดย
ต้องหาลำเองพี่น้องเอ้ยแล้วก็คู่ปูนเนาะคู่หนึงมาฝากมื้อนี้ นี่ก็เน่งเสือกเรียบร้อยเนาะ
โดย
โอ้โธ่พี่น้องเอ้
ตัวหนึ่งสั้น
ย ได้จักอัน
เดี๋ยวมันออก
คุมเลย
ก็บ่ได้นับ <laughs> ก็ได้
มึงบ่ได้นับเนาะ ข้างเดียวเนาะ
ประมาณ10ปลาย
ก็ได้ข้างหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
ตัวผู้
ยังประมาณ2 ขุมเป็นเอาเสาลงตัน
อ๋อเอาเสาไปตันทางไว้เนาะ
อย่าว่าเห็ดคุณรักก็ได้ดอก
<laughs> เฮาใหญ่รักกันเบิดเลยก็ยังมา
เอายาวเอาเสาไปแล้วถึงคุณหลัง
เพิ่นเอาลงพอดีตันทางพอดีขุดบ่ได้เลยเนาะ พี่น้องเอ้ย เจ้ากะอันแล้วอยู่บ่มื้อนี้บ่แล้วแล้วเนาะ
แล้วมือแล้ว
ก็สิขุดคุ้มไหลไปก่อนมื้ออื่นบางเทื่อ
ขุดคุมเห็นเบิดก่อนเฮามื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ก็ยัดบ่แล้วดอกเงินคนบ่มีเงิน
กะอย่างสิแล้วก็แล้วฮอดลักนี้แล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ทางเนี้ยนะ
<laughs> ฮอดลักนี้ก็พวกโตพี่น้องเอ้ยถือว่าไวสมควรเด้นี่เนาะ
ก็หลายเติบ
เจ้ามาขุดนั่นแล้วแหละเทปูนเลยบัด เทปูนไปเลย
ใครทว่ามันบ่แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
สีบดๆสีลมๆเย็นๆได้พี่น้องเอ้ย
มันอยากครึ้มฝนแน่นะมื้อนี้
แม่นจะว่าขุดแมลงนี่ผลห้ำลงนี่ เละบ่จัก <laughs>
มันก็สิอ่างน้ำเบิดแล้วนี่
มันบ่เป็นดอกดินนั่นน่ะ
มันบ่อ่างน้ำหรอกเนาะ
บ่อ่างน้ำดอกดินนี่
เพราะว่าดินโลมดินงามดีพี่น้องเอ้ย ปลูกกันหมักแตงหมักเต้าช่องขี้งามซ้ำนี่เนาะ <laughs> เฮ็ดไว้ๆซะน้องธงเนาะเฮ็ดแล้วเฮ็ดหัวแล้วแล้วจังเอาแนวมาปลูกเดี๋ยวสิซื้อมาให้ปลูก
ต้นไม้งามนะ ต้นนี้ต้นม่วงงามมัน เอาละ
แม่นเอาหมักม่วงมาให้น้องธงกะปะไปเฮือนผู้เนาะ
โดย
ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยหัวแล้วนี่ก็เอามาปลูกโลดนี่งามไว้แบบสิเนาะ หมักทุเรียนก็คักพี่น้องทำปลูก <laughs> โตเจ้าก็กินอยู่บ่หมักทุเรียน
ก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
บ่เคยกินจักเทื่อ
โดย
คิดอยากอยู่บ่คิดอยากลองอยากหยังอยู่บ่
ก็อยากลองกินลองเบิ่งมันเป็นแบบใด
แต่ว่ายังบ่เคยกิน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบอกโลดนี่นะคำเดียวพี่น้องเอ้ยแซ่บเนาะ <laughs> ว่าจันก็หาสิได้กินเนาะพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่เด้
ครับแล้วมันเรียนเนาะ
มักอยู่แต่ว่ากินหลายก็บ่ค่อยดีฮ้อนในว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ ก็ อากาศดีอยู่มื้อนี้เนาะบ่ได้มีไผมาดินบ่มื้อนี้ ยังบ่ได้มีไผเนาะ
ก็มีรถจักรจักไฟแล้วบ่ฮู้แบบมัน
โอ้บ่ใส่
บ่าวไซ
มา
บ่าวไซชนะ
มันบ่ใส่กับเบาหยัง
บ่าวไซกับบ่าวเอบ่
แม่นๆ
โอ้โต
ก็บ่อยากฮู้ชื่อว่าได้
<laughs> มันหลายคนโพดเนาะจักไผจักยาพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วอีกสักหน่อยอีเจ้ามีเฮือนอยู่ผู้เดียวเจ้ายังเว้าแล้วนี่ยังสิมีคนมาดินน้ำลาย
โดย
ผู้เสกผู้สาวพู้นแล้ว <laughs> <laughs> ເອົາເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອນຮັບເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນມາດິນມາແອ່ນນຳ ກໍເພິ່ນຢາກຊ່ວຍເຮົານັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເວົ້າຈາເວົ້າຄຸຍນຳເພິ່ນດີໆ ຕ້ອນຮັບເພິ່ນ ເຮົາມີຫຍັງກໍໃຫ້ ຄັນບໍ່ມີແລ້ວກໍຢ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ອັນເສົາໂຕນັ້ນເດ້ ເສົາໂຕອັນໄມ້ນີ້
ກໍຊິເອົາອອກ
ຕ້ອງເອົາອອກແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງຂຸດນຳຫຼັງ ໂຕນີ້ຕ້ອງນິ່ງພຽກຊະກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ແລ້ວເວລານ້ຳເດ້ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້? ນີ້ເນາະ ຫຍຸ້ມເອົານີ້ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ກໍໄດ້ຂ່າວວ່າທາງບໍ່ຕຽງຊິຊື້ອັນ ແບບແນວດູດນ້ຳ ຕອນຊິເຮັດນະ ແບບເສົາເຮັດເຮືອນນີ້.
ໂອ້ ເອົາຊິເຮັດອັນແບບດູດນ້ຳຂຶ້ນມາຈາກກອກເຈົ້ານີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົ້າ ມັນແບບໃດເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິແມ່ນໄດບໍ່ເນາະ?
ກໍປະມານໄດນີ້ແຫຼະ.
ແບບໄດດັນນ້ຳນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງລົງໄຟຊະກ່ອນແລ້ວມັນຈັ່ງຊິໃສ່ໄດ້.
ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມເບິ່ງພະເຈົ້າເພິ່ນແບບດຶງຕໍ່ແບບອັນນັ້ນໄດ້ຢູ່.
ແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກໍຊິທຸນແຮງເຮົາລົງຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າເຮົາແບບນີ້ເຮົາໄປຫຍຸ້ມນ້ຳອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ
ທັງກອຍປູນຫຍຸ້ມ
ທັງກອຍປູນມັນບໍ່ໄຫວເດ້ເນາະ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ເອົ້າ ຊະເນາະ ດີໃຈນຳແຫຼະ ຖ້າວ່າຕຽງເພິ່ນຊິຊື້ໄດຊື້ຫຍັງໃຫ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກະຊິໄດ້ເຮັດສະບາຍແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຂຸດລົງມືໂລດ ລະ ປາດໂຕເນາະ ໄດ້ແຖວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມື້ນີ້ເນາະ. ຜູ້ເຮັດແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ລະນີ້?
ກໍຫວ່າງແລງນີ້ ຫວ່າງເຊົ້ານີ້ກໍມາໄດ້ຂຸດໄດ້ສອງສາມຂຸມໜຶ່ງ. ເພາະວ່າ
<laughs>
ໂດຍ
ມັນບໍ່ຮູ້
ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຂຸດແບບໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິຮູ້ ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຂຸດອັນກວ້າງຂຸດຮອມສ່ຳໃດ.
ໂດຍ.
<laughs> ຕ້ອງພາລຸງພາເຮັດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນັ້ນບໍ່ ອັນສຽມຈົກອັນບ່າວຈັນຊື້ມາໃຫ້ມື້ນະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ຂຸດຄັກບໍ່ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ກາແຂ້ກາເຫ້ຍຫາວຢ່າງດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ມາໃຫ້ລາວ.
ກາແຂ້ແລຫຼຽວຫຼັງ
<laughs> ກາແຂ້ຫຼຽວຫຼັງ. <laughs> ໂອ້ ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະບ່າວຈັນກະບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາຝາກມາຕ້ອນນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນ ມີແຕ່ຄຸຫິ້ວປູນເນາະ.
ໂດຍ.
ກະຕ້ອງການຢູ່ເນາະ ນີ້ກະເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ຫິ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງກອຍປູນ ແລ້ວກໍຕ້ອງຕັກໃສ່ ແລ້ວກໍຕ້ອງຫິ້ວມາເທອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເຈົ້າໃຫ້ເຈົ້າອັນຫາໄມ້ຈັງໄພກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃສ່ແລ້ວຈັ່ງມາສ່ວນເດີ.
ໂດຍ.
ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂຕເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ອາກາດກະຊິຄຶ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະເນາະ ຫາກຊິຕົກແທ້ແຫຼະມື້ແລງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ຕົກຮຳອັນນ່າ ຂຸມລະຄົວຂອງນ້ອງທົງເພິ່ນນີ້ແຫຼະນີ້ເນາະ. <laughs> ໂຕ ມື້ອື່ນເນາະ ມື້ອື່ນອາດຊິໄດ້ເທເນາະ ມື້ອື່ນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຫາຄົນງານມາເພີ່ມອີກເດີ.
ໂດຍ.
<laughs> ກະງ່າຍໆດອກຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວລາມີຄົນມາສຳພາດກະຫາເຫື່ອແຮງເພິ່ນຜູ້ລະຂຸມຜູ້ລະໃດເນາະ <laughs> ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs> ไปเสยเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันสิขุดซอยจักขุมจักใดเนาะ บ่าวจันก็เคยขุดอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกำแพงอันวัดบ้านบ่าวจันเมื่อก่อน ว้าย แตกตั้มๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่ได้บ่ขุมนี่
ก็
คือสิได้แล้วแหละเนาะ ความลึกนี่พี่น้องเอ้ย
ก็มีแนวแทกอยู่ ก็แทก
ต้องเอาลง
วิดอันนี้แหละ
โอ้ เนาะ พอดีเลยนี่บ่
โดย ประมาณนี้
เพื่อลงไป 40 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮาเซียนเฮาหยังเนาะ เพื่อเฮาจัด ต้องให้มันมาตรฐานนิดนึง ทางอันพ่อลุงเพิ่นบอกเนาะ <laughs> เอา โอเคเนาะ มาพี้ เดี๋ยวค่อยลองขุดเบิ่งแหน่ โอ้ คือดินทรงสิอ่อนคักอีหลีนี่เนาะ ขุดบวกบวกนี่พี่น้องเอ้ย
ปลูกมันนี่คักขนาดแล้ว
ปลูกมันนี่งามบ่เว้าเลยนี่เนาะ
คักโพด
โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่ ต้องเอาไปข้างละ 40 เนาะลุงเนาะ
40 มณฑลเลย
40 มณฑล ซอยน้องเพิ่นก่อนพี่น้อง ก็จักขุมจักใด
เพราะว่าเสา ตีนเสามัน 30 เด้ เฮาก็ขุด 40 เพื่อเฮาเซียน
แม่น ปึ๊บ
เหยียบเสา
โอ้ย อ่อนคักดีดินนี่เนาะ ปลูกมันก็งามไวเด้ มีหยังกะนี่
เป็นปลูกมันอยู่ โอ้ย คักหลาย
<laughs> กะเพิ่นคือบ่เห็นปลูกเนาะแถวนี้เนาะ นี่บ่
เด้ ทางหลังนี่ก็ได้
โอ้ ใบจนดำเนาะ
ทางนี้ก็มีนี่
โอ้ โดย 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 โดย
แม่นละ สวนมันเพิ่นละ
งามคักอีหลีนี่ มันดินเป็นดินอันดงเนาะ
เฮ็ดไม้ตะกอกตะไคร้อย่างงามครับ
ปลูกหยังก็งามนี่เนาะ ดินไปสิ
มันดินผู
ดินผุ ดินคักพี่น้องเอ้ย
ผุงาม
โอ้ ถือว่าน้องธงได้ที่คักแล้วพี่น้องเนาะ
กล้วย
<laughs> ปลูกกล้วยเนาะลุงเนาะ
หลายกล้วย แล้วกล้วย
โอ้ บ่แล้ว อันหัวเพิ่นแล้วก่อนสิเอามาให้ปลูกแถวกล้วย บีโทช่างนี้ได้นี่เนาะ
ขุดปีนหน้าดินซะก่อน
โอ้ โต
ขุดปีนแล้วก็ปลูก ปลูก
เอา โอเคพี่น้องเอ้ย
งาม
ขุดแป๊บเดียวนี่เนาะ ไล่เลย
โอ้ย ได้แล้ว บ่ใส่แฮงปานใด
มันบ่ใส่แฮงปานใด แบบดินดวมคักอีหลีเนาะ โธ่
ดินดง ดินดงเลย เป็นยังไง เอ้า เฮ็ดแบบนี้แหละนี่ ตอนเพิ่นบุกเบิกใหม่ เขาก็มาพื้นนี่แหละ
แบบเพิ่นตัดไม้ตัดหยังลงมา เฮาแก่เอานี่แหละเนาะ
แล้วรถแมคโครเขา
ไถ
บุกเบิกลงมาเลย แมคโครเขากอลงกอลง เขาจูดบัด
โอ้ โธ่
ให้มอนแหละ เขาก็มาเก็บ
โดย เอ้า พี่น้องเอ้ย ขุดแป๊บเดียวเนาะ จวดจวกลงเลย <laughs> คักอีหลี
งาม
เป็นยังไงเข้าคักบ่เสียม
โดย
<laughs> คักเนาะ <laughs> ตัวพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นว่าสิจกมานอันสิจกดูเพิ่นว่า
<laughs> เสียมจกลูกบ่
ดูขนาด
บ่ แม่นบ่น้องธงบ่แม่นลูกน้ำคนบ่เนาะ <coughs> โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่า จกเข่าจกคักกะ แบบผู้เฮ็ดกะปวดได้เนาะ เอาซะพี่น้องเอ้ย กะอีกบ่โดนเนาะ อีกมื้ออื่นกะสิได้เทพี่น้องเอ้ย กะมามื้อหน้านี่กะสิเห็นหัว เรียบร้อยแล้วนี่บัดนี้เนาะ กะสิเอาตะนงตะนางมาใส่ให้น้องเพิ่นแล้วกะสิหาแนวปลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่จันสิเน้นแนวปลูกเลยเนาะ ซื้อปลูก เวลาเฮาเห็นมันเกิดมาเกิดผลนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็เบิ่งแล้วเฮาก็โอ้ดีใจเนาะ <laughs> ถ้าความคิดของน้องธงนี่อยากปลูกหยังน้องธงเจ้า
ก็ปลูกอันใดก็ได้เบิด
ได้เบิดเนาะ
โดย
บักม่วงบักมันเนาะ
โดย
พอได้กินพี่น้องเอ้ย ยันว่ายันแบบว่าผมมักส่วนตัวของเจ้าอยู่นะมักแบบว่าอยากปลูกแบบพิเศษแน่นะ <laughs> บักพร้าวก็ได้บ่ได้คือกันบักพร้าวเนาะ
โดย
ได้กินหมากมันเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย เอาสำมื้อนี้ก็ บ่จันก็พาบ่เสียง มาเพิ่นก็มีแนวมามอบให้เจ้าคือกันมื้อนี้ก็เนาะ
โดย
โดยก็จักแม่นหยังพี่น้องถ้าไปเบิ่งไปชมนำบ่เสียงพุ่นแหละเนาะ เอาโอเคซะน้องมื้อนี้ก็บ่จันก็ พาไปพามาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้อหน้าพี่น้องก็สิมาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่อีกเนาะ จักสิแล้วง่ายแนวไวส่ำใดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางผู้เป็นลุงเนาะพาเฮ็ดเนาะ
โดย
โดยเอามื้อนี้ก็คือสิบ่แล้วดอกขุดพี่น้องเอ้ย น่าสิอีกมื้ออื่น มื้ออื่นนี่ทั้งขุดทั้งอัน เอาลงเลยมื้ออื่นเนาะ
โดย ขุดตอนเช้าตอนแลงก็จะว่าสิได้เอาลงบ่หยัง
โดย เอา อยากได้ลงอยู่มื้ออื่นเนาะได้ยายอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอเคเลยโอเคซะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาลุง
โดยโดยโดย
เฮากลับก่อนเด้อลุงเด้อ
โดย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 
โดยเอาพาน้องธงเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะมื้อนี้
โดยโดยโดย
<laughs> ก็สิเมื่อยๆหักบ่เมื่อยปานใดมื้อนี้เนาะมันบ่ค่อยแดดเนาะ
มันห่มดี
ห่มดีอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โดย
บ่ไม่ไปได้ดอก
<laughs>
ขอจะไป
เป็นจังได๋ลุงกันว่านกเจ้าเบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ยังจักโต
หาโตบ่
เอาบ่อันเจ้าบ่ได้ขายบ่เจ้าสิแม่กินบ่
ขายเขามาซื้อเอานำอยู่ได
<laughs> โอ้
บ้านซื้อนี่เขาก็มาเอา
เจ้าขายโตเท่าไหร่ก็
คู่หนึ่งที่มาพานขายให้เขา
คู่ 15,000
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
ซื้อมาเลี้ยง
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเฮาสิไปซื้อไปอันไปซื้อไปปล่อยดอกเฮาน่ะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย ได้
<laughs> สิซื้อปล่อยให้แม่อันเพิ่นเนาะอยู่ฝั่งต่างประเทศผู้เพิ่นเป็นวันเกิด
โดยโดย
เดี๋ยวอันสิไปไถ่ชีวิตเพิ่นไว้บัดแหละเนาะ
โดย
<laughs> ເອົາ โอเค ຊັ້ນລະລຸງເນາະ ສູ້ໆເດີລຸງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ຊັ້ນน้องธง ດຽວบ่าวจันลาก่อนเด้อน้องธงเด้อ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະบายดีเนาะ สู้ๆเด้อเจ้าก็เด้อ.
ໂດຍ.
ນອນກະຈັກโมงก่อนนอนนี่?
ກໍປະມານ 11
11 โมง ໂດย 10 โมง 11 โมงนี่เนาะ ປະມານນີ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເດິກເຕີບເລີยพี่น้องเอ้ย <laughs> ເພາະວ່ານອນຜູ້ດຽวเนาะ.
ໂດຍ.
ເຮົາກະຈັກໄດ້ໃດพี่น้องเอ้ย ມັນງຽບມັນເຫງົາ ແລ້ວກໍຫຼິ້ນโทรศัพท์เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งข่าว เบิ่งข่าว มันจั่งทันโลกแน่เนาะ.
โดย.
<laughs> ໂດຍ ເອົາ ຈັ່งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ດຽວມື້ໜ້າຊິມາຢ້ຽມມາຢາມອີກ ຊິຊື້ແນວເຢັນໆມາໃຫ້ອີกเนาะ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເອົາ ສຳລັบมื้อนี้ไปก่อนเด้อน้องธงเด้อ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ สบายดี สู้ๆ สู้ๆ โอ้ยเนาะ เนาะ ເອົາ โอเคพี่น้องเอ้ย ทางน้องธงกับลุงเพิ่นกะกำลังขุ้นเขี้ยว ขุดยายลักฮั้วเนาะ ต้องขุดไว้ก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ต้องขุดให้มันแล้ว แล้วจั่งเอาลงทีเดียวว่าซั่นเนาะ ความกว้างนี่ก็ตามที่พ่อลุงเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ย 40 คูณ 40 เนาะ เลิกก็ 40 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ต้องให้มันเดิกแนวนิดนึงแล้วว่าเนาะ เพื่อเทปูนเทหยังมันจั่งจับจั่งแน่น จั่งเป็นมาตรฐานว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ ก็ถือว่าทางผู้เป็นลุงเพิ่นนี่ก็เป็นช่างพอสมควรพี่น้องเนาะ ถือว่าฝีมืออยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากอันเว้าคุยหลักการเพิ่นแล้วเนาะ <laughs> กะสิลำบากแต่หยุ่มน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้องหยุ่มน้ำ แล้วก็ต้องเทปูน เทแร่เททรายนี่แหละเนาะ กะยินแว่วๆมาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเตียงทองเพิ่นว่าสิซื้อไหลปั่นมาให้ว่าซั่นเนาะ ช่วยดึงน้ำขึ้นมาให้น้องธงเพิ่นได้สะดวกสบายว่าซั่นพี่น้อง จั่งบ่ได้หยุ่มว่าซั่นเนาะ โอ้ แม่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเฮาสิหยุ่มเพื่อแล้วเฮือนหลังนี้นี่ โอ้ เนาะ บ่ไหว <laughs> มันต้องใช้เครื่องปั่นน้ำขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ กะดินดอนตอนหญ้ากะแปแปนเรียบร้อย แล้วกะมีแต่สิฝังฮั้วฝังแคเรียบร้อย แล้วกะขึ้นโครงบาดนี้พี่น้องเนาะ เฮือนพี่น้องเอ้ย ตั้งเสาเทคานไว้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย มารอบหน้ากะห้วย ได้ซื้อตำบักหุ่งปิ้งไก่มานั่งกินเฮือนน้องธงแล้วนี่ <laughs> บรรยากาศก็คักซ้ำพี่น้องเนาะ แบบส่วนตัวแล้วก็ร่มรื่นอยู่กลางป่าเนาะ แต่ว่าเป็นในเมืองพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ ถือว่าเป็นที่ดงในเมืองพี่น้องเอ้ย ใกล้ในเมืองเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบ่าวจันกะมาหาน้องธงอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้กะมีคุเนาะ คุหิ้วปูนมาให้กับส้วนพี่น้องเอ้ย แล้วกะน้ำเย็นๆมาฝากน้องธงได้ลุงเพิ่นมื้อนี้เนาะ พอได้หิ้วปูนหิ้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซอย เพราะว่าสังเกตเห็นแล้วเนาะ ยังบ่ทันมีคุว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะเอาซะพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ยังเห็นเพิ่นกำลังขุดขุนเขี้ยวกันอยู่เนาะบรรยากาศก็บ่ค่อยร้อนปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยแดดปานใดเนาะโอ้เจ้าเจ้าเอาโอเคเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวจันกะสิลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บ่าวจันคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอีกต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวจันลาก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พบไว้พ้อกับบ่าวจันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสำบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ